ที่ห้องประชุมอำเภอชุมตาบงจังหวัดนครสวรรค์ นางวัชราพรแตงหมีปลัดจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานเปิดการอบรมโครงการเฝ้าระวังป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติด กิจกรรมการอบรมภาคประชาชน เพื่อสร้างเครือข่ายการข่าวยาเสพติดและความมั่นคง โดยมีนายอำเภอชุมตาบง พร้อมด้วยป้องกันจังหวัดนครสวรรค์ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการอบรม ซึ่งจังหวัดนครสวรรค์ได้จัดทำโครงการดังกล่าวขึ้น เพื่อสร้างเครือข่ายการข่าวและความมั่นคง เพื่อสร้างการรับรู้ให้แก่ผู้เข้าอบรม เพิ่มศักยภาพและประสิทธิภาพให้กับเครือข่าย ให้เครือข่ายภาคประชาชนที่เป็นจิตอาสาได้ความรู้ความเข้าใจในการปฏิบัติงาน อีกทั้งภาครัฐได้รับการสนับสนุนข้อมูลด้านการข่าวยาเสพติด และทางจังหวัดนครสวรรค์สามารถลดปัญหายาเสพติดและปัญหาสังคม ประชาชนมีความมั่นคงในชีวิตและทรัพย์สิน